เหี้ยก็แหลกเล่นกูแล้วพวก ปูนไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรไม่มีของกลาง มึงว่ารถตำรวจมันมารถอะไรวะ โอ้โหจะรอดไปไหนไอ้เหี้ย เดี๋ยวยากว่ะ <laughs> นิ่มไปหน่อยอ่ะนิ่มไปหน่อยอ่ะที่นี่ เอาเนี่ยครับ ผมไปจบที่อื่นต่อเดี๋ยว กูไม่นิ่มหรอกว่ะเมื่อกี้โดนเหลี่ยมไปแห่ เอาเนี่ยเดี๋ยวผมไป อีกจุดแป๊บ Baby go baby go เออ ก็ค่อนข้างเลี้ยวยากนะครับต้องค่อยๆหน่อย <coughs> เรียกว่าเนียนตาเรียกว่าเนียนตาเอ๊ะแต่ผมก็นึกว่าเขาเห็นผมนะเมื่อกี้มันไม่เห็นผมได้ไง เฮ้ยเขาจะอันนี้ก็อ่านนี่ก็ได้ อ่อยเฉย <coughs> โอ้ยมีสาวเดินว้าย ตำรวจมาซะแล้ว ว่าตัวแรงมาเลยวะเนี่ย ไม่เชื่อทำไมรถ ผมว่าตัวแรงมาแน่เลยเนี่ยเฮียว้าว for chat โอ้โหเขาแรงไงเฮีย รถแรงจัด ว้าวรถแรงจัดครับพี่ รถแม่งหมุนชิบหายแล้วแล้วผม ทำไง ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาเหลี่ยม แม่งเสียบมาเจอแม่งทางนี้อีก กูเหี้ยสาวแข็งยังอะ โอ้กูนึกว่าจะเหลี่ยมไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่ง
สวัสดีจอร์จวินกูที
สวัสดีครับ รถมันหลวดแม่งแรงจัดเหรอ เรียบร้อยกูไอ้เหี้ยเป๋แล้วไอ้จ๊อดเป๋แล้วว้ายเจนดิพี่อย่าเพิ่งบัมดิ ไม่น่ารอด เชี่ยรถพี่แกอย่างแรงเลยเฮีย ว้าย ตั้งแต่เรียบร้อยแล้ว <coughs> มันมันเมมไม่ได้อะรถรถเป็นสาย <laughs> รถเป็นสายเป็นงูแล้วตอนเนี้ย ผมเก็บยางน่าจะไม่ได้แล้ว ขอเทคสองเหรอ ขออุ๊ยโห ขอเทคสองได้ไหมครับ มันมันไม่มีบัตรเทคสองอะไรมันเทคสองได้วะ อันนี้ขอเทคสองได้ป่ะครับพี่
หึ
มันไม่มีบัตรเทคสองด้วยว่ะ
ไม่ไม่ได้ครับ
โอเคครับ
เพื่อน
อุ้ย อะไรอะ รถกูจะพังแล้วไอ้เหี้ยมันจะมาบัมกูอีกแม่ง snipe มาบัมกูอีกไอ้เหี้ย โอ้ย เหินเลยเหรอ <laughs> บังคับรถได้ตรงกันเลยครับตอนเนี้ยมันบังคับยากครับใช่ มันค่อนข้างที่จะ อืม เหลือสองอย่าง จุดจบใจคนมาถึงแล้ว ชาคิด ไอ้ ทำฉันได้ไหม ไม่ทำหนูเลยค่ะ อ้ากูว่ากูน่าจะเรียบร้อย ตักเสียมันตักเสียแล้ว วิ่งไม่ได้แล้ว จำหนูเลยค่ะหนูเป็นสาวสอง อ้าย อ้าย ว้าว ว้าว อ้าย อ้าย ขึ้นไปได้ค่ะขึ้นไปได้อ้าย โอ้โหตายเลยไอ้เฮียปืนอะไรเนี่ย
มาหาพี่หน่อยไอ้ตรงด้านหลัง
มันแรงยังไวะไอ้เฮียยิงที่ตายเลย
ตาย
สัตว์รั่วเลยเฮีย
จับจับดิไอ้คนเนี้ยมาจับดิ
อ้าว เอายิงยาง อ๋อ อ๋อมาช่วยกูไงมาเลยโดนอ่ะ
ไล่ดีไล่ดีโก้ไล่ดีโก้กันนาน่าโอ้
อ่า
ไล่ดีไล่ดี
เอางงอยู่งงอยู่ข้างไหน
ใครวะเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชาโคเหรอ เออไล่ดีไล่ดี
อ๋ออ๋อ
มันขัดขวางอ่ะมันช่วยเพื่อนอ่ะ
อ๋ออ๋อ โอ้เช็ดโอ้เช็ด โอ้ฝ่าโอ้ฝ่าโอ้ฝ่าอ่ะ โอ้ my gosh
สตอรี่เขา เดินไล่ไล่อ่ะ ตรงด้านหลังกาลากลางอ่ะ